สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาอยู่หน้างานนะครับ แต่ตรงนี้ผมได้ทำ เสร็จมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยเป็นลำธารนะครับ มันก็ดำมาแล้วนะครับ เพราะว่าตะไคร่น้ำมันขึ้นแล้ว มันสวยแล้วนะครับ นี่เป็นปลาคาร์ฟนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้เสร็จแล้วครับลำธารน้ำตก ตรงนี้เป็นเปลนั่งนะครับ แล้วจุดที่ทำใหม่คือตรงนี้นะครับ เนี่ยวันก่อนที่ เพิ่งปรับภูมิทัศน์ใหม่นี่ตอนนี้ผมวางโครงสร้างเสร็จมาแล้วครับกำลังปูไม้พื้นแล้วครับ กำลังต่อฝั่งนี้อยู่นะครับเนี่ย <coughs> ก็ปรับพื้นปรับอะไรใหม่มาแล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้ได้สั่ง สบายนางมานะครับกอใหญ่นะครับ จากร้านSP Garden นะครับ ร้าน SP Garden ใน Facebook ก็ เอาสั่งกอใหญ่ที่สุดของร้านมาเลยนะครับ ก็ทางร้านก็ใจดีนะครับ SP Garden ก็เอารถส่วนตัวมาส่งถึงชุมพรเลยครับ ก็นี่ครับโครงสร้างนะครับ ก็นี่กำลังจะปูไม้พื้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำรั้วนะครับ ก็ทำคนเดียวก็จะช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ ยาว6 เมตรนะครับ เนี่ย มันจะเป็นทรง สี่เหลี่ยมคางหมู นี่ครับนี่ที่ผมมาจะเอามาใช้เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้ครับรางสไลด์ตัดเนี่ยครับ เพื่อมาตัดเชื้อราเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ พาไปดูข้างบน ครับเนี่ย โหสักหนึ่งทีครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ก็เราขายไอเดียนะครับ ขายไอเดียแล้วก็ พยายามสร้าง รอยยิ้มสร้างความสุขให้กับลูกค้านะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ สบายนางนี่เขาเคลมไว้ว่ายาว2 เมตรนะครับ เนี่ยทางร้านเขาบอกยาว2 เมตรก็ประมาณ2 เมตรจริงๆนะครับเพราะ นี่ครับ นี่เป็นเฟิร์นอินโดนะครับ นี่เฟิร์นอินโด ไอ้นี่เป็นอัสดางกอยักษ์นะครับ ทางร้าน SP Garden ก็บอกว่าใหญ่ที่สุด ตั้งแต่เขาเคยปลูกมานะครับ เนี่ยเขาก็บอกผมมาอย่างนี้เหมือนกันนะผมก็ เล่าให้ฟังนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำเปลตรงนี้ผมจะทำเปลให้ด้วยนะครับ มีเปลให้นั่ง หน่อยนะครับ เนี่ยมีเปล นั่งบน terrace ใต้ต้นไม้ยกสูงนะครับ โอเค ก็ ถึงขั้นนี้แล้วครับ ก็อีกไม่นานนะครับ ก็สิ้นปีนี้ว่าจะเร่งให้เสร็จเลยนะครับ ก็กราบขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆก็ แค่นี้นะครับ โอเค ก็ให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ย ก็เริ่มทำตั้งแต่ วันที่1กันยานะครับเอ้ย1พฤศจิกายนนะครับแต่มันติดฝนอยู่2อาทิตย์นะครับฝนใหญ่ของชุมพรนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวผมกำลังล้อมไฟนะครับบนต้นไม้หมดเลยนะครับเนี่ยล้อมไฟ จุบไฟก็ใช้ E27 นะครับเป็นจุบไฟอย่างดีนะครับ นี่ ก็ล้อมหมดนะครับล้อม หลังคาด้วยนะครับหลังคาล้อมออกนู่นแล้วก็ ไปออกหน้าห้องน้ำนะครับแล้วก็เราจะ พันทั้งต้นเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องช่างตั้มโอเคเวลี่กู๊ดด้วยนะครับของผม ก็ทั้งงานเหล็กงานปูน ก็ช่วงนี้ศึกษางานไม้อยู่นะครับก็ ชอบนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องช่างตั้มโอเคเวลี่กู๊ดด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ